สวัสดีตอนเช้านะคะ คุณแม่คะสวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะคะ มาดู น้องช้างแต่ละเชือกก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูน้องน้ำโพประคบนะคะ อันนี้น้องนำโชคครับ น้องนำโชคครับแม่ครับ เล่นตอนเช้านะคะ โอ้ แม่แตงโมนะคะ คุณตาก็ประคบให้น้องค่ะ ประคบลูกประคบให้น้องเลยตอนเช้า ภารกิจตอนเช้านะคะ นี่เก็บกวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ หนึ่งลูกประคบไว้ก็มาประคบให้น้อง โอ้ยเยี่ยวแตกเลยหนูวันนี้ ฉี่แตกเลยเหรอ ก็ ฉี่แตกอึแตกเลยนะคะวันนี้ กับลูกประคบ คุณตาก็นึ่งไว้ข้างนอกมุดเข้ามุดออก ประคบให้น้อง น้องจะได้หายเนาะแม่ๆเนาะ มาลุ้นมาเป็นกำลังใจนะคะน้องไม่สบายตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน พฤศจิกา ธันวามกรากุมภา2 เดือนกว่าแล้วเนาะแม่ๆเนาะ นะคะลุ้นไปด้วยกันนะน้องจะเดิน หายจะคลายปกติ อีกกี่เดือนนะคะคุณแม่คะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ดูประคบนะคะเราประคบเราก็นึ่งแต่กลิ่นยังหอมนะคะ แม่คะเราประคบเราก็จะนึ่งจะเก็บใส่ตู้เย็น นะคะ แล้วเราก็มาประคบให้น้องนะคะ ตาทำการประคบนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณแม่คะ เป็นกำลังใจให้น้องน้ำโพนะคะ ที่ป่วยขาหลังอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงนะคะ แม่ดูนะคะ โอ้ย โอ้ย ดูสบายนะคะ ตรงนี้ก็ที่น้องนอนสายนุ่มๆเลยดูน้องนอนเนาะแม่ๆเนาะโอ้ยนี่ นอนสบายสบายจนไม่อยากออกเดินนะคะแม่ๆค่ะ เด็กน้อยสบายแล้วไม่อยากออกเดินนะคะ คุณแม่คะ เด็กน้อยมีความสุขนะคะนี่ กับการที่คุณตาต้องประคบให้ ยืนโอ้โหไม่อยากพูดเลยเรา ยืนให้คุณตาประคบให้นี่ คลายคลายคลายให้ให้ให้ คลายคลายคลายให้ให้ให้ครับ นี่ มีการเดินด้วยนะคะมีการเดินด้วยนะคะเนี่ย ขอบคุณคุณตาครับขอบคุณคุณตาครับที่ประคบให้ครับผม ขอบคุณคุณตามากๆเลยครับ กับลูกประคบครับ เอาใจใส่หนูตลอดครับเอาใจใส่หนูทุกวันครับคุณตากับคุณยายครับ ตื่นเช้ามาต้อง ทำธุรกิจให้หนูก่อนนะคะ คุณยายคุณตาถึงจะไปตัด หญ้าทำกับข้าวคุณตาก็ไปตัดหญ้าคุณยายก็ทำกับข้าวต่อนะคะ ต้องทำให้น้องก่อนแบบนี้นะคะคุณแม่ขานี่มอบความรักให้น้องทุกวันทุกวันเลยนี่ อยากให้หายอยากให้คลายอยากให้เส้นยืด นี่ คุณตาก็จะประคบแบบนี้นะคะประคบเสร็จก็จะออกเดิน นะคะเดิน วันนี้เราจะเอาแต่น้องเดินได้ไหมตา ฮะทดสอบดูน่ะ ฮะ เนาะไม่ต้องเอาแม่ด้วยเอาแต่น้องนะตาเรา เราก็ ให้น้องค่อยๆเดินเอากล้วยแล้วก็ หลอกน้อง ดูคุณตาประคบแม่แม่จ้า ดูคุณตาประคบนะคะนี่ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะเพราะว่าลูกประคบนึ่ง ไว้และร้อน เป็นกำลังใจนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้น้องน้ำโพด้วยนะครับคุณแม่ครับเป็นกำลังใจให้คุณตาด้วยครับ ได้มีแรงต่อสู้ครับ ดูนะคะแม่แม่คะดูตาประคบให้น้องนะคะ นี่ นี่เลยลูกประคบเลยคุณตาประคบ คลายคลายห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 ายคลายคลายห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 าย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวใน ขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์เดือนขอให้เคลื่อนขอให้คลาย <laughs> คุณยายก็ฟังพอรู้บ้างนะคะแม่แม่ค่ะนี่ ก็ <coughs> มามอบให้น้องตอนเช้า หายนะลูกหายคลายนะลูกคลายนะ เอ้ย ถ้าเป็นลูกชายเป็นคนก็ อายุ20ก็ต้องบวชเนาะแม่แม่เนาะ <laughs> ต้องบวชทดแทนพระคุณแล้วเนี่ย นี่ หายไวๆลูกหายไวๆนะคะนี่ ครบนะคะคุณแม่ค่ะ ประคบให้น้องแบบนี้นะคะ น้องรู้สึกบ้างแล้วนะคะอู้คุณตาเจ็บมือนะคะ คุณตาเจ็บมือนะคะนี่ โอ้ยยกมือยกงวงขึ้นเลยชูงวงเอ้ยดูสบาย สบายจนโอ้ย เอ้ย สบายจน เอ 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 รู้สึกว่าตัวเอง ร้อนแล้วนะคะแม่แม่ค่ะเมื่อก่อนสงสัยจะชาเนาะ แม่ควานสังเกตดูนะคะ นี่เริ่มจะรู้สึกเห็นหมุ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 นกล้ามเนื้อเริ่มมีเรี่ยวมีแรงแล้วนะคะ กล้ามเนื้ออุ้ยหอมลูกประคบหนูจังเลยลูกหอมหอม ยิ่งยานานยิ่งยาคลายเนาะ ประคบเสร็จก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะแม่แม่คะนี่ ประคบเสร็จคุณยายก็เอาไปแช่ตู้ไว้อันนั้นก็ออกมานึ่งเนาะนะคะยามันก็จะอยู่ในนี้เยอะเพราะว่า5ลูกนะคะนี่ คุณแม่ไพรพันธ์นะคะ ท่านส่งมาให้5ลูกนะคะนี่ ขอบคุณ คุณแม่ไพรวันมากๆนะคะสำหรับลูกประคบนะคะ คุณแม่เมตตา5ลูกเลยนะคะ แล้วก็ ยาสามัญประจำบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรท่านก็เมตตาให้นะคะส่งมาให้พ่อควานแม่ควาน นี่ ขอบคุณลูกประคบของท่านนะคะ อีกครั้งนะคะคุณแม่ไพพันธ์นะคะที่ท่านเมตตา5ลูกนี่ จะให้คุณตาพาน้องเดิน มาจะอาลาเปลี่ยนเนื้อตา พอแล้วเฮ้ย ตะกี้คอยประคบเตือนอันไหนหุย เดี๋ยวจะให้คุณตา ตาก็อยากประคบแต่จะให้น้องเดินแล้วก็ค่อยมาประคบอีกนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้ว่าจะไม่เอาแม่จินตลาเดินจะเอาแต่น้องเดิน นะคะ แม่ไอเปลี่ยนจูเนื้อตา เมื่อตลาเบอตลา จะให้คุณตาเอากล้วยนะคะมานั่นนั่นเห็นไหมตาไม่หุยไหมนั่นนั่น นั่น รู้ด้วยนะเวลาตอนเช้า คุณตาคุณยายให้ ออกกำลังกายรู้ด้วยนะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับคุณแม่ครับ รอจะออกเดินครับรอจะออกเดินครับคุณแม่ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ หนูชื่อน้องน้ำโพครับ <coughs> ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแม่แม่ครับ หนึ่งเม้นหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับผมนี่แน่ ยืนรอออกเดินเก่งเก่งเก่งขึ้นทุกวันเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ฉลาดด้วย หนูต้องทำนะลูกหนูต้องหัดเดินนะลูกอยู่ในพื้นทรายก็เดินอีกแบบอยู่ในพื้นดินแข็งก็เดินอีกแบบเดินยกขาสูงๆเลยนะลูกนะ เพราะว่า มันอยู่ที่ตัวหนูด้วยนะน้ำโพ นะลูกนะนี่ เดี๋ยวฝนตกมาคุณยายก็ต้องไปปลูกหญ้าต้องไปทำนาแล้ว หลายๆอย่างเลยนะคะที่ต้องทำ อยากจะออกเดินแล้วนะคะคุณตายังไปเอากล้วยมาแล้วก็มาล้าง จะให้น้องเดินนะคะ วันนี้ทดลองไม่เอาแม่เดินข้างๆเขาจะเดินแบบไหนนะคะแม่ค่ะคือ เราทดลองไม่เอาแม่เขาเดิน <coughs> จะเดินแต่ น้องจะเป็นแบบไหน <coughs> เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่จ๋า คุณแม่เขาจะยอมหรือเปล่าเนาะ แม่จินตลาจะยอมหรือเปล่านะพ่อห่วงลูกชายมากๆเลยนะคะนี่ <coughs> ทำตา ดูทำตา คุณตาต้องดึง ขึ้นดึงนะคะ <coughs> ล็อกไว้อย่างดีเลย <laughs> ไม่อยากออก ไม่อยากออกตา <laughs> ตาอยากออกเดินตา <laughs> หลบหนีเลย ไม่ต้องมาพึ่งยายนะ เราไม่ต้องมาพึ่งยายไปกับตาเลย ไปกับตาเลยนู่นกล้วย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 ฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นเลย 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 ไป ครับก่อนครับก่อน ครับ เสียง ไปไปไปกับตาไปกับตาไปไปไปหนูไป เวลาหมุนแม่สังเกตดูเวลาหมุนนะคะ เมื่อก่อนหมุนไม่ได้ล้มปุ๊บเลย ไปลูกไปอันนี้อากาศเย็นมันฝนจะตกด้วยไปลูกไปไปไป ไปเดินอยู่ในพื้นทรายแล้วก็ไปดูในพื้นแข็งๆดูลูกยกขาสูงๆเลยนะ ลูกไปไป ไปอะละน้อยอะละเก่ง โอ้ย ไปละไป ไปไปลูกไป โอ้ นำโชคก็ป่วนป่วนนะคะนำโชคนี่ โอ้ ไปกับตา หลอกตากินกล้วยแล้วไม่ไปตา หลอกทานกล้วยแล้วไม่ไปตา ไปลูกไปไปเดินหน่อยลูกไปเดินหน่อยให้แม่ดูหน่อยลูกไป ไป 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 ไปลูกไปไป นี่เวลาหมุนนะคะแม่ เวลาหมุนนะคะ เวลาหมุนตัวนะคะแม่ตาจะเอากล้วยนะคะ ตาจะเอากล้วยหลอกกินกล้วยแล้วไม่ยอมเดินนะคะ แม่คะ นี่ มีการหลอกทานกล้วยด้วยนะคะแม่คะนี่ น้องเดินนะคะ โอ้โอ้โอ้อะละตา ยกขาหน่อยลูกยกขาหน่อยยกขาหน่อยเดี๋ยวเล็บจะเน่า ค่ะ
มา เราแม่นึงเลย
ลองบ่พ่อแม่ ลองแม่จูมาเลาะแน่เลาะแน่ล่ะ อยากให้น้องไม่เอาแม่เดินด้วยนะคะนี่ น้องจะเดินแบบไหน นี่นะคะแม่คะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะคุณแม่คะ กี่หนูไอ้ ถอยไหม ถอย
ลาไปเฮ้ย
ไอ้บะตา
เฮ้ย มา
ไอ้เปลาะอันเอากินยังไหม
พี่น้องเนี่ยก็ด้านหน้าไม่นะ เยอะไม่เนาะ เอาละ
แม่จินตลาอยากเดินด้วยนะคะ คุณตาคุณยายว่าจะฝึกแต่น้องก่อน ไม่มีแม่นี่น้องจะเดินแบบไหนนะคะแม่คะนี่ โอ้ จะเดินบริเวณนี้แหละนะคะแม่คะไม่ได้ไปไหนเลย
งามงามเลย
นี่นะคะ กายบำบัดตอนเช้า นี่เอาแต่น้องเชือกเดียวนะคะ เอาแต่น้องเชือกเดียว โอ้
ต้นหมู
วันนี้ไม่ได้เอาแม่เดินด้วยนะคะ เดินเชือกเดียวโอ้ตาดูยกขาขึ้นตาดูยกขาขึ้นสินั่นน่ะ โอ้ยเมื่อตะกี้ยกได้ตั้ง2 ครั้งในตาไม่ได้ลากเลยตา โอ้ยเมื่อกี้น้องยกขาได้ตั้ง2 ครั้งนะคะ เวลามุนตัวอะไร เวลาหมุนน้องกลัวจะล้มนะโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ อ่ะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะแม่คะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะแม่คะ ต้องฝึก น้องเดิน ไหนตาลองปล่อยสิ ตาลองปล่อยน้องสิน้องจะไปแบบไหนตา ไปหาโชคไหมจะไปชนงากันไหมตา เป็นกำลังใจให้น้องน้ำโพด้วยนะคะคุณแม่คะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนี่วันนี้ไม่ได้ปล่อยแม่จินตลานะคะจะให้เดินกับคุณตานะคะให้แม่ดูเนาะ นี่ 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 นี่นะคะแม่แม่คะดูนะคะ ตาก็เอากล้วยนะคะหลอกด้วยให้น้องเดิน นะคะ ทานกล้วยไปด้วยเดินไปด้วยนะคะ กับคุณตานะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะแม่แม่คะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์หนูไอ้ในเวลาเลอะบืนหนูไอ้ เมื่อกี้ยกได้แล้วนะคะ <laughs> ดีใจนะคะนั่นเวลายกได้ยกได้เลยตาเนยตาเลอะบืนแล้วตา โอ้เก่งเก่ง โอ้ตาเดินได้แล้ว โอ้ตา โอ้ดีใจวันนี้คุณยายดีใจสุดๆเลยนะคะ นี่คุณยายดีใจสุดๆเลยนะคะแม่แม่คะน้องยกได้นะคะ <laughs> น้องยกได้แล้วนะคะวันนี้คุณยายดีใจสุดๆเลยนะคะ ไปยาเลอะบืนเลยตา
ลาแต่งตั้งใช่ไหม เวลาสองตั้งตอนใหญ่
อ่ะ โอ้ยเก่งเก่งเก่งถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้น้องด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ